สิบ เหตุผลว่าทำไมไม่ควรรับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นประจำ อันตรายต่อสุขภาพเป็นอย่างมากครับ สวัสดีครับ ทุกอาหารถือว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่มีอาหารอยู่ประเภทหนึ่งครับ ที่เรียกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ซึ่งสามารถช่วยบรรเทาความหิวได้เท่านั้น แต่ถ้าหากรับประทานมากจนเกินไป มันก็ไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพของคุณอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนควรจะรู้จักไว้นะครับว่าไม่ควรรับประทานบ่อย แต่ถ้าหากใครรับประทานบ่อยแล้วแล้วก็เราขอแนะนำผลเสียนะครับ สิบ อย่างที่จะเกิดขึ้นกับสุขภาพของคุณ ซึ่งแน่นอนว่าจะทำให้คุณหันมารับประทานอาหารตามปกติได้อย่างรวดเร็วอย่างแน่นอน หนึ่ง ครับ สารอาหารไม่ครบ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้นไม่เหมาะเป็นอย่างมาก แม้กระทั่งให้เด็กน้อยอายุ ห้า ขวบรับประทาน เพราะว่าอาจจะขาดสารอาหารได้ มันช่วยได้แค่ประทังความหิวเท่านั้น เพราะฉะนั้นควรจะหาอาหารรับประทานอย่างต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่องจากอาหารหลักปกติ ไม่ใช่เพียงแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพียงอย่างเดียว สอง ครับ มีส่วนในการก่อมะเร็งได้อีกด้วย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถ้าหากคุณรับประทานอย่างต่อเนื่องกัน มันจะสามารถเข้าไปสะสมในร่างกาย และมีแนวโน้มทางด้านการก่อมะเร็งได้ อันนี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ เป็นเรื่องจริงจังเลยทีเดียว เพราะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้นผ่านการอบ การทอด และการอบแห้งอีกรอบหนึ่ง ซึ่งจะทำให้สารอาหารหายไปหมด และสามารถมีโอกาสก่อสารมะเร็งได้เช่นเดียวกันครับ สาม ครับ อันตรายต่อลูกในท้อง สำหรับคุณสุภาพสตรีที่มีครรภ์ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นของที่ไม่ควรรับประทานเป็นอย่างมาก เนื่องจากไม่ค่อยจะมีสารอาหารแล้ว ยังสามารถทำให้เด็กในท้องของคุณนั้นขาดสารอาหาร และการพัฒนาทางร่างกายก็จะลดน้อยถอยลงไปอีกด้วย เพราะฉะนั้นเราไม่อยากจะแนะนำเลยนะครับ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงอย่างเต็มร้อยเลยทีเดียว สี่ ครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปส่วนใหญ่นั้นใกล้เคียงกับอาหารขยะเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะมีน้ำมัน แร่เกลือแร่ ไฟเบอร์ที่สูง รวมไปถึงผงชูรส นอกเหนือจากนี้ไม่มีอย่างอื่นเลยครับ ซึ่งสามารถทำให้คุณรู้สึกอิ่มได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ควรจะรับประทานบ่อยจนเกินไปครับ ห้า ครับ เป็นอาหารที่โซเดียมสูงจนเกินไป สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง โรคไต ไม่ควรจะรับประทานนะครับ เพราะอาจจะทำให้คุณนั้นไตวาย ตายไว หรือมีอาการเสี่ยงกับโรคภัยที่เราเป็นอยู่ได้ เพราะฉะนั้นคุณควรจะระมัดระวังครับกับการรับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หก ครับ มันเต็มไปด้วยผงชูรส บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปประมาณ ยี่สิบ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณทราบไหมครับว่าในผงเครื่องเทศปรุงรสจะเต็มไปด้วยผงชูรสอยู่ประมาณนั้น ซึ่งจะทำให้คุณได้รับผงชูรสมากจนเกินความจำเป็นครับ และแน่นอนว่าถ้าหากคุณรับประทานอย่างต่อเนื่องกัน คุณอาจจะมีอาการวิงเวียน อาเจียน หน้ามืด หรืออาการแพ้อื่นๆได้ ถ้าหากคุณมีอาการเหล่านี้ควรไปพบแพทย์โดยด่วนครับ เจ็ด ครับ โรคอ้วน ไขมันอุดตันถามหา ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรสำหรับการรับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นประจำ เพราะว่าในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้นมีแป้งที่สูงมากครับ ซึ่งคุณสามารถได้รับแป้งเหล่านี้แบบเต็มร้อย เพราะว่าร่างกายนั้นจะดูดซึมสารอาหารเท่าที่จำเป็น และต้องการใช้ในช่วงเวลาที่เราหิว และไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณจะน้ำหนักขึ้นขึ้นแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และการลดน้ำหนักจะทำได้ยากอีกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณไม่มีความจำเป็นจริงๆ เราขอแนะนำไม่ให้คุณรับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ อันนี้ขอเตือน แปด ครับ ปัญหาเดียวปัญหาใหญ่ที่หลายคนอาจจะไม่ทราบเกี่ยวกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นก็คือการก่อกวนทางด้านกระเพาะอาหารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นอาหารที่ย่อยยากมากๆ แถมยังดูดซึมน้ำในกระเพาะอาหารอีกด้วย ซึ่งหากคุณรับประทานเป็นประจำมันจะทำให้ระบบการย่อยของคุณนั้นแย่ลงมากยิ่งขึ้น และอาจจะทำให้อาหารอย่างอื่นของคุณนั้นย่อยสลายได้ยากมากยิ่งขึ้น อันนี้เราขอแนะนำนะครับ ไม่คุณรับประทานเป็นประจำ เก้า อันตรายต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก เพราะว่าลดประสิทธิภาพของการคุ้มกันทางด้านสารต่อต้านอนุมูลอิสระครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้น ถ้าหากคุณรับประทานเป็นประจำ มันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยรวมเป็นอย่างมากครับ โดยเฉพาะทางด้านภูมิคุ้มกันโรค เพราะว่าร่างกายของคุณนั้นจะขาดสารอาหารและการลำเลียงทางด้านวิตามินแร่ธาตุก็จะลดต่ำลง ซึ่งจะทำให้คุณมีอาการป่วยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น คุณไม่ต้องประหลาดใจนะครับ ว่าถ้าหากทำไมช่วงนี้คุณถึงรู้สึกเวียนหัว ป่วยง่ายไม่สบายบ่อยถ้าหากคุณมีอาการเหล่านั้น เราขอแนะนำให้คุณงดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปก่อนเลย สิบ ครับ เป็นปริปักษ์กับผู้ที่ต้องการลดความอ้วน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้นเป็นวัตถุดิบที่ทำมาจากแป้งครับ ผ่านการทอดด้วยน้ำมัน หรือผ่านการอบให้แห้ง แล้วนำมาลวกอีกครั้ง ซึ่งบอกได้เลยว่ามันไม่มีสารอาหารอะไรมากมายครับ และสามารถทำให้คุณได้รับแป้งแบบเต็มๆ ซึ่งเผาผลาญไขมันได้ยากมากยิ่งขึ้น ถ้าหากเป็นไปได้ขอให้คุณรับประทานอาหารในรูปแบบปกติ หรือพืชผักผลไม้ก็ได้จะดีที่สุดครับ เห็นไหมครับว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้นเป็นสิ่งที่หลายๆคนบอกว่ามันสะดวก แต่มันก็มีพิษร้ายอ้อมตัวเช่นเดียวกัน ถ้าหากคุณรับประทานมากจนเกินไป มันก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพของคุณได้ เพราะฉะนั้นแล้วควรจะหันมามองและใส่ใจสุขภาพตัวเองเพิ่มเติมนะครับ จะได้ป้องกันปัญหาสุขภาพได้ สำหรับใครที่คิดว่าวิดีโอคลิปของเรานั้นน่าสนใจ และอยากสนับสนุนคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพียงเท่านี้คุณก็ได้สนับสนุนคลิปของเราแล้ว และถ้าหากต้องการติชมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างคลิปวิดีโอครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ผู้สนับสนุนรายการ
ไงครับทุกคน เปิดตัวความอร่อยกับขนมทาโกยากิ บาย ณเดชน์
เสิร์ฟความอร่อยแบบยั่วๆจ้า เมนูและไส้ทาโกยากิครับ สนใจความอร่อยเพื่อจัดจำหน่ายหรือออกงาน สามารถโทรติดต่อหรือแอดไลน์ได้เลยนะครับ